สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Sena นะครับ เป็นรุ่น SENA ห้า เอส นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกล่อง อ่า นี่เป็นเจ้าตัว Sena นะครับ ตัวนี้จะมีจอด้วยนะครับ มีจอ LCD นะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ อ่า อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อัปเกรด ตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น เอส เอส ห้า นะครับก็ตัวนี้นะครับมี multi-tasking ด้วยแล้วก็เรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise control เนี่ย ตัวนี้จะทำได้ดีกว่ารุ่น เอส เอส ห้า เยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังได้ยังเชื่อมได้แค่หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ยังเชื่อมได้หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ ระยะการเชื่อม intercom อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ มี FM ในตัว แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรให้บ้างนะครับ อ่านี่ครับอันนี้กล่องของเขา อืม อ่านี่ครับ อ่า สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาลองดู LCD กันก่อนดีกว่า สำหรับเจ้าตัว Sena ห้า เอส นะครับ อ่า นี่ครับ ก็เป็นจอเลยนะครับ เวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรเงี้ย หรือเวลาเรากดฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะมีขึ้นบอก นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัว ของภายในกล่องกัน อ่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเทออกมาเลย อ่า ก็จะมีอันนี้เป็นชุดขานะครับ ชุดขาก็จะเหมือน เอส เอส ห้า นะครับ เป็นชุดขาเดิมใช้ด้วยกันได้ ลำโพง ลำโพงตัวนี้เสียงจะดีกว่ารุ่น Sena เอส เอฟ ทู กับ เอส เอฟ โฟร์ นะครับ เสียงตัวนี้ดีกว่ารุ่น เอส เอส ห้า ขึ้นมาเยอะเลย นะครับ มีเบส มี เสียงตึ๊บเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นฟองน้ำเสริมลำโพง สำหรับหมวกที่มีหลุมลึกนะครับ อันนี้เป็นชุดกาว สาม เอ็ม อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้แปะพวกไมค์หรือว่า ลำโพงนะครับ ติดเข้ากับหมวก อ่า แล้วก็อันนี้เป็นไม้ก้าน ไม้ก้านสำหรับหมวกเปิดคางนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้แปะ นะครับสำหรับหมวกเต็มใบ สายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้จะเป็นอ่าตัวนี้เป็น Type C นะครับ อันนี้เป็น Type C แล้วก็ fast charge นะครับ ชาร์จเข้าเร็ว บลูทูธก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับสำหรับเจ้าตัว Sena ห้า เอส ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดขาแบบแปะนะครับ ชุดขาแบบแปะแล้วก็พวกหกเหลี่ยมที่เอาไว้สำหรับการติดตั้ง แล้วก็ตัวล็อกไมค์ ไมค์ก้าน ก็อุปกรณ์ในกล่องจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อเนี่ย สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท SENA THAILAND หรือโทร ศูนย์ หก สอง สี่ แปด หนึ่ง หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่าลดเหลือนะครับ ห้าพันสองร้อย บาท นะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้าตัว Sena ห้า เอส นะครับ ตัวนี้ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ